ทุกคน เรื่องมันมีอยู่ว่า ในแต่ละวันเนี่ย ทั้งเพจ ทั้ง Facebook หรือ YouTube สาวสว่างได้ทำหน้าที่ทุกๆเรื่อง ลงให้สื่อ แล้วก็ลงให้เพื่อนๆได้เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกัน หรือว่าญาติมิตรสหายที่ไม่ได้เจอกันนานๆ ใช่ไหม แล้วข้างบนไม่ได้บอกว่าโสดนะคะ หรือต้องการเด็กเสิร์ฟนะคะ บอกไว้แล้วว่าสถานะยังไง หลัวนี่พูดบ่อยมากบนหน้าจอ แล้วจะมาถามทำไม อาทิตย์นี้จะไปเที่ยวไหนหรือครับ เป็นยังไงบ้าง อยู่เมืองนอกเหมือนกันไหมครับ แล้วอากาศฝั่งนู้นเป็นยังไง โอเคไหมครับ แล้วเรารู้จักกันไหมคะ ไม่ได้รู้จักกันเลย ถามใต้คอมเมนต์ไหม ไม่ ถามยังไง หลังบ้านสิคะ เข้ามาทำไม เพราะว่าไม่ได้รู้จักกัน อินบ็อกซ์เข้ามาก็ไม่ได้อินบ็อกซ์นะ เอา direct message เลย ขอบคุณด้วยความหวังดีนะคะ ที่นำมาใส่ใจทุกเรื่องขนาดนั้น แต่ไม่ต้องใส่ใจถึงใต้กระไดบ้านก็ได้ค่ะทุกคน เพราะว่าบางอย่างนะ บอกแล้วว่ามีผัวแล้วจ้า แนะนำให้คนอื่นไปเถอะ ข้อยไม่ได้อยากได้ผัวเพิ่ม แค่นี้ภาระข้อยก็หลายอยู่แล้ว ข้อยบ่ได้อยากได้ มีผัวน่ะไม่ใช่ว่าช่วยแรงข้อยเด้ ให้ข้อยนี่มาหาให้เขากินเนี่ย แต่ละวันนี่ตื่นเช้าขึ้นมานี่ก็หาข้าวหาน้ำไว้รอน่ะ ก่อนที่ฉันจะไปทำงานนี่ คิดดูก็แล้วกัน ถามข้อยบ้างว่าข้อยอยากจะรู้บ่ ถ้าเป็นญาติมิตรสหายตอบ แต่ถ้าไม่ใช่บล็อกนะคะ ขอบคุณค่ะ